คนไข้เคยมีประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์ตัว top มาทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Juvederm ของอเมริกา Restylane ของสวีเดน และ Belotero ของสวิตผลลัพธ์ของแต่ละยี่ห้อบวกกับแต่ละเทคนิคที่ใช้นะครับ ผลลัพธ์แตกต่างกันยังไง
我们跳舞，祝福大家新年好。
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม ใครที่มีเพื่อนๆ ชอบไปฉีดฟิลเลอร์ หรือมีปัญหาเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันหน่อยนะ ก่อนหน้าที่จะเจอหมอซีเคยไปฉีดฟิลเลอร์ เทคนิคที่ใช้แตกต่างจากที่หมอฉีดไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วยังไงบ้าง
คือเป็นคนนอนดึกมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้คือใต้ตาคือจะมีปัญหามานานมากไม่สาไม่ยังไม่มีใครสามารถแก้ได้แต่พอมาเจอคุณหมอซีคือแค่ฉีดในส่วนของ
เออ โอเค เออ
ตัว
กระดูกที่สึกเนอะอืม
คือ ใช่มันเห็นผลชัดมากค่ะ
เอาอยู่เลยเนอะ
เอาอยู่เลยค่ะก่อนหน้านี้ที่ฉีดมาคือ
เออ เป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเทคนิคของคุณหมอแต่ละท่านนะคะแต่ในส่วนของคุณหมอซีก็คือจะเป็นเทคนิคที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อนแต่เป็นเทคนิคที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของแถมมาคือจมูกค่ะรู้สึกว่าจมูกมันดูแบบเข้าทรงแล้วก็เหมือนมีดั้งเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม เอออืม เออจมูกโด่งขึ้นไหม
ใช่ใช่ค่ะตอนแรกคือไม่ได้มีปัญหาเรื่องจมูกไม่ได้คิดใช่ใช่ใช่ค่ะพอหลังจากฉีดไปสองสัปดาห์เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าจมูกมันแบบเข้าทรงแล้วก็ตึงมากขึ้นเลยก็เลยมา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 ถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งว่าคุณหมอทำอะไรกับจมูกหนูหรือเปล่า
ไม่ได้คิดจะมาให้หมอแก้จมูก เออ อ่า <laughs> คือของหมอหมอจะเน้นการฉีดเสริมกระดูก เพราะว่ามันจะช่วยปรับมิติของหน้า จะช่วยทำให้หน้าเข้าที่สวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ เวลาเราอายุน้อยๆ กระดูกเบ้าตาจะเต็มสวยครับ ทำให้ใต้ตาเราไม่มี กระดูกร่องฟันเคี้ยวจะเต็มสวย ทำให้ร่องแก้มไม่มี ทำให้จมูกมันยก จมูกมันพุ่ง แล้วกระดูกเหลี่ยมขมับนะครับ จะเต็มทำให้ตายกสวยแต่พออายุขึ้นเลขสามสังเกตได้เลยว่าเลขสามกระดูกเบ้าตาจะเริ่มสึกครับ ทำให้ใต้ตาของคนไข้เริ่มโบลึกขึ้นเรื่อยๆ จมูกจะเริ่มจมขึ้นครับนะเป็นร่องแก้มลึกชัดนะครับ แล้วก็ขมับจะเริ่มบุ๋มครับ ตาจะเริ่มตก หมอใช้เป็นเบลาโทโรให้กับคนไข้ เป็นฟิลเลอร์ตัว top ของยุโรป งานวิจัย ยี่สิบ ปี
ด้วยเทคนิคของคุณหมอคือใช้ปริมาณฟิลเลอร์ในจำนวนที่แบบน้อยมากๆค่ะแต่มันก็คือสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดในส่วนของอ่าความใส่ใจของคุณหมอค่ะคือจุดมุ่งหมายที่สัมผัสได้นะคะ
อืม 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 จ๋าอืม
ก็คือคุณหมอให้ความใส่ใจในส่วนของเรื่องผลลัพธ์ของคนไข้ค่ะพอเราได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วเราก็สามารถแนะนำคนอื่นได้อีกเพราะเรามีความมั่นใจเราทำมาแล้วเราแบบได้ผลดีเราก็มั่นใจที่จะบอกต่อกับ
อืม อ๋อ โอ้โห น่ารักมาก คนที่อยากดูรูปคนไข้จริงของหมอนะครับ กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอนะ แล้วทักหาแอดมินหมอตอนนี้เลยครับ